แม็คไล้ ถ่านเน่าคากระบอก สามก้อนนะครับ มีก้อนที่หนักหน่วงที่สุดก็คือก้อน นี้นะ สองก้อนนี้ก็ยังพอทำเนา ตัวนี้เป็นรุ่นห้าก้อนครับ Make in ยู เอส เอ แท้ แท้ไม่แท้ดูที่ไหน ตรงนี้ก็จะมีปั๊มอยู่ไหมครับ ยู เอส เอ แต่ก็ถ้าเป็นกระบอกใหม่ๆนะ ก็ยังเป็นจีนนะ แต่ก็ปั๊ม ยู เอส เอ เหมือนกัน เครื่องมือล้างกระบอกเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ นะครับ ในเมื่อเอาออกมาแล้ว ก็ต้องล้างเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ นะครับ แล้วก็ ทดสอบ ถ่านจะต้อง ไหลลื่นคล่องนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนวิธีการทำเนี่ย ต้องถอดเอาชุดหัวนี้ออกให้ได้ก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะมีชุดหัว ชุดหัวเขาจะอยู่ที่นี่ ชุดเกี่ยวกับหัวเขานะ ชุดหัวเขาอันนี้ชุดสวิตช์ท้าย อันนี้ชุดหัว นะครับ ต้องเอาไอ้ชุดหัวเนี่ยออกให้ได้ก่อน ถึงจะเอาถ่านออกได้นะครับ ก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย สำคัญมันจะเป็นปิ้นล็อกตัวเนี้ย มันจะล็อกไว้ ด้านใน กระบอกไฟฉาย สังเกตนะจะมีร่องอยู่ คือ ไอ้ตัวเนี้ยเขาจะกันไม่ให้ชุดไฟฉายเขา กระเถิบเลย center ไป ส่วนในขาลงเนี่ย ถ่านมันดันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ ไม่มีปัญหา ทีนี้ปัญหาก็คือมันเกิดตรงที่ถ่านมันเน่าตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม อยู่ตรงนี้เลย ปกติ driver ตัวนี้หรือตัวนี้เขาจะถอยหลังออกมาได้นะครับ ถ้ากระบอก ลื่นๆปกติ เราสามารถถอยหลัง เดินหน้าได้ แต่อันนี้ก็คือต้องออกข้างหน้าอย่างเดียว ซึ่งข้างหน้ามันจะมีไอตัวกิ๊บล็อกตัวนี้ล็อกอยู่ สังเกตไหมเขาจะไม่มีหูไม่มีอะไร ซึ่งเอาออกยากมาก <laughs> ความยากอยู่ที่ตัวนี้ ถ้าเอาตัวนี้ออกได้ ตัวนี้ไม่ยาก อ่ะ เสริมให้นิดหนึ่งหลังเนี่ยก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมล็อกอยู่นะเนี่ยนี่ โดยนะครับ โดย ใช้ตัวนี้เสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ตัวนี้ออก แต่คุณไม่ขันตัวนี้ ก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะครับ เพราะตัวนี้มันจะเป็น paper เก็ตไหม หัวก็จะเป็น หัวก็จะเป็น paper ไปล็อกไว้ ไปล็อกที่กระบอกไว้ นะครับ ตอกงัดยังไงก็ไม่ออก ถ้าไม่ขันตัวนี้นะ โอเคครับ เอามาเป็น วิทยาทานความรู้แบ่งกัน ใครที่คิดจะทำ ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากอยู่ที่ความสามารถ